เตี๋ยวหมูต้มยำสูตรโบราณร้านหนึ่งน่าสนใจมากครับกับเฮียบ๊วยผมเดินผ่านเข้ามาปุ๊บเนี่ยวันดีคนเจอผมก็ทักใช่ป่ะว่าเฮ้ยพี่พีททำอะไรพี่พีททำอะไรบอกวันนี้มาถ่ายเขาบอกมาถ่ายร้านไหนพี่มาถ่ายร้านเฮียบ๊วยคนก็แซวพี่ร้านนี้อร่อยสุดในย่านนี้จริงบอกบ๊วยบอกจริงดิอะไรเงี้ยน่าลองมากครับมาครับอันนี้ครับเป็นก๋วยเตี๋ยว รวมแห้ง ต้มยำโอ้โหบีบมะนาวหน่อยนึงเขาปรุงมาให้เสร็จแล้วนะ โอ้โห โคตรอร่อยอ่ะไม่ต้องปรุงเลย อันนี้ก่อนอ่ะนี่เย็นตาโฟผัดแห้งครับ เจ้าตัวน้ำซอสเย็นตาโฟเขาอ่ะมันคลุกเข้าไปแล้วมันอร่อยมากนะอร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยอ่ะก๋วยเตี๋ยวแห้งตะเกียครับต้มยำรวมคิดว่าเด็ดแล้วใช่ป่ะผมว่าอันนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันเลยนะ
ผมเฮียบ้วยก๋วยเตี๋ยวโบราณซอยโปโลตอนแรกขายของชำและของชำไปไม่รอดเราเลยหันเหมาขายก๋วยเตี๋ยวสูตรทีแรกเอามาจากพี่สะใภ้และขายไปขายมาขายไม่ดีเลยปรับสูตรขึ้นมาเรื่อยๆครับผมอยากแนะนำให้คนมาชิมว่าอร่อยหรือไม่อร่อยครับ
อ๋อเป็นสูตรของเฮียเอง
ใครอยากมากินนะร้านนี้ผมบอกเลยไล่ชิมทุกอย่างเลยอร่อยมากๆเฮียบ๊วยก๋วยเตี๋ยวหมูสูตรต้มยำโบราณเขาจะเปิดตั้งแต่ 6:30 นจนถึง 4 โมงเย็นนะครับหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์หยุดวันอาทิตย์แต่เดือนหนึ่งหยุด2ครั้งคืออาทิตย์เว้นอาทิตย์ส่วนตัวผมชอบนะมาลองได้ครับ